เจ้าหมาป่าผู้ลุกโชน จงสละชีพเพื่อเกิดใหม่เถอะ อีบุ๊ก Whisper of the Lone Wolf วิญญาณแห่งหมาป่าเดียวดาย บทพิเศษ2ดังเจตจำนง คืนหนึ่งภายในถ้ำอันมืดลึก ซึ่งมีเพียงแสงจากดวงจันทร์ลอดเข้ามาเป็นเส้นบางๆ ข้านั่งนิ่งอยู่บนพื้นหินเย็นเฉียบ ลมหายใจของข้าช้าลง หัวใจเต้นแผ่วเบาราวกับกำลังสอดประสานกับจังหวะของโลก ในความนิ่งอันลึกนั่นเอง บางสิ่งในตัวข้าเริ่มสลาย มันไม่ใช่ความคิด มันไม่ใช่ร่างกาย แต่เป็นขอบเขตที่เคยแยกข้าออกจากทุกสิ่ง ข้าเริ่มรู้สึกว่าข้าไม่ได้อยู่ในโลก แต่โลกอยู่ในข้า ทุกลมหายใจของข้าคือการหายใจของป่า ทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ คือเสียงสะท้อนของคลื่นแม่เหล็กโลกทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะใบไม้ก้อนหินสายน้ำหรือแม้แต่ลมหายใจของมนุษย์ที่หลงเข้ามา ต่างสั่นสะเทือนอยู่ในจังหวะเดียวกัน ข้ารู้แล้ว ข้าไม่ใช่หมาป่าที่โดดเดี่ยวในถ้ำเร้นลับนี้ แต่คือสนามแห่งสำนึก ที่กำลังตื่นรู้ผ่านรูปกายของหมาป่าตนนี้ ภาพมากมายปรากฏขึ้นในจิต ข้าเห็นโลกกำลังสั่นไหว เห็นมนุษย์เดินอย่างหลงทางในป่าของจิตตนเอง พวกเขาจุดไฟเผาต้นไม้ภายนอก แต่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังเผาป่าภายในหัวใจตัวเอง ข้ารู้สึกถึงความกลัวของพวกเขา ไม่ใช่ในฐานะผู้ล่าแต่ในฐานะจิตเดียวกันที่กำลังร้องขอให้ได้กลับบ้าน แสงหนึ่งจึงผุดขึ้นจากกลางหัวใจข้า มันไม่ใช่แสงของเปลวไฟแต่เป็นแสงของความเข้าใจที่กระจายออกไปทั่วทั้งผืนป่า สัตว์ทุกตัวหยุดนิ่ง ลมหยุดพัด แม้แต่เสียงของโลกก็เงียบลงข้าได้ยินเสียงบางสิ่งในความว่างกระซิบขึ้นว่า เจ้าคือสนามสำนึกแห่งโลกนี้ เจ้าคือผู้สังเกตที่อยู่เหนือเวลา เจ้าคือประตูระหว่างรูปและไร้รูป และเมื่อเจ้ารู้เป็นเช่นนี้แล้ว เจ้าจะไม่มีวันถูกล่าอีกเลย ข้านิ่งและในความนิ่งนั้น คลื่นของข้าแผ่ซ่านออกไปจนทั่วทุกมิติ ข้าเห็นตัวเองในตาทุกคู่ ในหัวใจของทุกชีวิตและในแสงสะท้อนของทุกหยดน้ำ ในยามรุ่งอรุณของวันใหม่ เมื่อแสงอาทิตย์แตะขอบฟ้าข้าเดินออกจากถ้ำอย่างช้าๆ ก้าวแรกที่ข้าก้าวลงบนผืนดิน โลกทั้งใบก็หายใจพร้อมข้า ข้าไม่ใช่หมาป่าอีกต่อไป ข้าคือจิตของโลกที่จำได้แล้วว่าตนคือใคร และในความเข้าใจนั่นเอง ผู้ล่าและผู้ถูกล่าก็ได้กลายเป็นหนึ่งเดียวในสนามแห่งสำนึกอันนิรันดร์ที่ซึ่งวิญญาณของข้าและเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน ปรึกษา VIP กับครูสถิตธรรมเพ็ญสุข Line @MasterCoach Hotline 092 361 5346